สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมใน Die for Gamer และ Resident Evil สี่ Remake เวอร์ชัน Demo นะครับผมก็ตอนนี้นะครับอยู่ใน Demo นะครับผมซึ่งตัวเต็มจริงออกแล้วแต่ว่าผมไม่ไม่ได้ซื้อเล่นนะผมก็เนื่องจากงบไม่พอนะครับ แล้วก็บน Chikii เพิ่งจะลงเมื่อวานนะก็มี demo แถมมาด้วยนะครับเพราะผมคิดว่าน่าจะเล่นแต่ demo อย่างเดียวนะส่วนตัวเต็มอาจจะไม่ได้เล่น เพราะว่าผมไม่ใช่สายฟาร์มของนะก็จากที่ไปดูมาแล้วนะ ก็ยากพอสมควรนะ โอเค เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวผมมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ demo ก็ demo ไปนะ ก็ถือว่าเป็นบุญนะที่ได้เล่นนะผม ก็ถือว่าเป็นเกมยุคเก่าในตำนานที่เอากลับมารีเมคนะฮะผมได้ดีอะไรเนี่ย อ่ายังโอเคยังยังไม่ต้องยุ่งนะโอเคไป new game กันเลยดีกว่ามาเรามาดูฉาก ตรงนี้กันนะ ไม่มีภาษาไทยเลย
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
Capcom ไม่มีซับไตเติล
It's a day I'll never forget.
ด้วย เออช่างมันครับ เฮ้ยเมาส์บังหน้าว่ะ
The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out,
ก็เล่า ถึงเหตุการณ์ของลีออนนะผมที่
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
รอดพ้นมาจากเหตุการณ์ Raccoon City นะครับ ที่เกิด ขึ้นโดยอัมเบ
Somehow I made it out, but too many others
ร่า บรรจุเป็น ตำรวจวันแรกก็เจอดีเข้าเลยนะครับ
weren't so lucky.
รอดพ้นมาจาก
I was asked later to join a top-secret government program.
วิกฤตเชื้อไวรัส ระบาด แล้วก็ได้มาทำงานให้ กับ ท่านประธานาธิบดีนะผมตามหา
Not that I had a choice. The training,
ให้มาตามหาลูกสาวนะ
punishing missions, nearly killed me.
วันนั้นนั้นก็มีการฝึกนะผม โอ้ฝึกหนัก
But at least I kept my mind off everything.
เลยนะลีออน ภาพนี้ก็โอ้โหธรรมชาติมากนะ
If I could just forget what happened that night. The pain,
cutscene เมื่อกี้ดูไม่เหมือนเกมเลย
even for a second.
นี่
This time, it can be different.
เรื่องราวจากภาคสองมาหมดเลยนะ
It has to.
สวยมากครับ โอ้โหลีออนเนี่ยได้เล่นสักที demo ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าตัวเต็มน่าจะไม่ได้เล่นนะ อ่ะ ไปเลยครับ chapter หนึ่งนะ เป็นแค่ demo อ่ะ เดี๋ยวผมขอเอาเมาส์ออกจากหน้าจอสักครู่นะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ เอาเมาส์ออกไปแล้ว ตอนนี้ก็มีแต่ผมกับจอยสติ๊กนะผม จอย controller นะครับ อ่า ปุ่ม Xbox นะฮะ ก็อะไรมั่งเนี่ย โอเค ไปดูเขาเล่นมาบ้างแล้วนะ demo นะฮะ แล้วก็ตัวเต็มผมว่าจะดูเอานะ แต่ว่าไม่ได้เล่นกับเขาหรอก ตรงนี้เด้อตรงนี้มีอะไรให้กด อ๋อเทียน กดหมอบตัวอะไรวะ ตัว บี เออ ไม่ได้เปิดไฟเว้ย ไม่ได้เปิดไฟห้องนะ แค่ demo ก็ถือว่าเป็นบุญตาของผมแล้วนะครับ ก็
How far could he have gone?
โอ้เข้ามาในหมู่บ้านนะมาเข้ามาถึงบ้านปุ๊บมาถึงก็บ่นเริ่มลีออน ซากสัตว์นะที่ตายไปครับ ก็สำหรับตัวเต็มนี่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูนะผมก็ แนะนำว่าไปดูช่องที่เขาเล่นเก่งๆดีกว่านะครับ ถ้าอ่าผมนี่ก็น่าจะเล่นไม่ผ่านแล้วนะ โอ้โหนี่ครับบ้านหลังแรก ถ้าผมเล่นน่าจะเล่นไม่ผ่านนะ เพราะว่า ผมไม่ถนัดในการเล่นแบบนี้นะครับ ก็จากที่ดูมานี่ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะว่าตอนผมยิงนี่จะยิงยังไง จะเป็นยังไงจะเล่นกากแค่ไหนก็ดูเอาแล้วกันนะ เพราะสาเหตุใดผมถึงไม่ซื้อตัวเต็มมาเล่นนะ ทั้งที่ Chikii มันมีขายนะครับ ก็ราคา ประมาณพันเก้า
Anyone home?
หนึ่งพันเก้านะ มีใครอยู่ในบ้านบอ บ่มี เอ มีอะไรเก็บไหมครับ มาขอดูของกัน กางเขน เต็มที่ไปเลยครับ ลิ้นชักเปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ ไม่เปิดด้วยครับ ไป เราไปดูคัตซีนกัน สุดยอดครับ นี่ผมยังไม่ได้ปรับภาพอะไรเพิ่มเลยนะครับ ก็ไม่อยากปรับมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมือถือผมจะ เจ๊งบงเอานะ ตัวนี้มีอะไร ตรงนี้สำรวจได้ไหม สำรวจมั่วหมดวิ่งดิดีออน เฮ้ยเปิดได้วะ อ๋อ อ๋อ ตรงนี้เข้าฉาก อ๋อ ลืมไปตรงประตูเมื่อกี้ถ้าเราเข้าไปมันต้องใช้กุญแจนะ อุ้ย นี่ เอ่อ
Sorry to barge in like this.
โทษนะครับคุณลุง พูดอะไรเอ่ย แล้วลุงแกก็ลงมา ต้มอะไรก็ไม่รู้
Busco a un policía. You know aquí?
เดี๋ยวคุณลุงครับ ยังไงดีเนี่ย ย้อน เจออะไรเข้า อ้าว บัตรเจ้าหน้าที่นะ ตำรวจที่มาด้วย แล้วข้างหลังก็ฟันหน้ามึงนี่นะเดี๋ยวเป็นไงเราแพรรี่เข้าไปอัด เอามีดแพรรี่ครับ เออเขาเรียกแพรรี่นะอย่างเงี้ยถีบเข้าไปเต็มๆนะผมนี่ แหมเสียงดังเกินไปเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าพอดีนะ <laughs> แต่ว่าดีแล้ว ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่ม อือหือ เสียงดังจากข้างบนอย่างนี้
This is not good.
ไหนดูดิวิธีใช้ปืนโอเค อ่า โอเค รู้เรื่องวิธีใช้มีดนะ จ้วง โอเค ไปเก็บของ เรียนรู้ไว้วิธี หัน อะไรเนี่ยกดกดกดดูอะไรได้ เอ้า มึงให้กดอะไรอ่ะ อ๋อดูบัตรตำรวจ เดี๋ยวผมหาของแป๊บนึงนะเดี๋ยวเผื่อมีอะไรให้ เผื่อจะมีพวกกระสุนสุนปงกระสุนปืนอะไรนะอันนี้มึงต้มอะไรไว้เนี่ยเนื้อแน่นอน
Man, that stinks.
เออ ซุปฮาอะไรเนี่ยเหม็นโคตรเลยไม่รู้เหมือนกันลีออน ตรงนี้เปิดไม่ได้นะก็ไม่ใช่ตัวเต็มแต่เป็น demo แต่ผมก็จะเล่นให้อย่างกับเป็นตัวเต็มเลยนะ ตรงนี้เปิดได้ ขาย แจกไข่เข้าไป ถ้าผมทีประตูไปเลยจะได้ไหมโอ้มันเปิดประตูเปิดไฟให้เองเลย ลงมาวิ่งไปเลยครับเสียเวลา ตรงตรงไหนวะ อย่าบอกนะว่าหลงทางอย่างเงี้ยเนี่ย original เล่นกันหลงทางอันนี้เล่นกันหลงทางนี่อะไรเนี่ย โอ้โหศพ เสียงวิทยุตรงนี้ เปิดเข้าไปเป็น cutscene นะตรงนี้ ส่องดูให้ทั่ว มีอะไรไหม โอ้โหไฟฉายเป็น <laughs> ไอ้ตรงไฟนี่เป็นเหลี่ยมเลยครับเป็นสี่เหลี่ยมเลย
Hey.
เฮ้ย เป็นอะไรไหมโอ้โห นอนตายลิ้นจุกปากอือหือ วิทยุ
I read you.
ฮัลโหล
What's your situation?
ช่วยตอบหน่อยเรียบร้อยครับโดน เฮ้อขี้สักนิด
The hell's going on?
ลีออนถึงกับอุทานออกมาแล้วว่า fuck นะฮะ ไอเราก็ไปแปลเป็นขี้สักติดหาทางออกจากที่นี่ โอเคมา เดี๋ยวเราจะต้องเจอตรงบันไดตัวหนึ่ง
What was that?
กลัวแสบ อย่างวะไม่รู้เหมือนกันแต่ตรงเนี้ยมีแน่ๆมาเลยลุงมา
No fucking way.
อืม โอ้ย ลุงออกไปออกไปออกออกไปยังไม่อยากใช้มีดออกไปยังไม่อยากใช้มีด เฮ้ย โอเคมันเริ่มตรงนี้เลยนะ อ่า
What was that?
โอเวอร์เซต ขออีกทีมาแค่ demo นี่ก็ตายหนึ่งแล้วอะ มามา
No fucking way.
อย่าเข้ามา ออกไป ปักเข้าไปอืมออกไป อะไรวะ เติมยา เออออกไปออกไป อืมมีดมีดแทงไปมีดแทงไป
This just keeps getting worse.
ตาย โอ้โห ให้กูเหลือของไว้ใช้บ้างเถอะ เออ อะไรวะกระสุน เอาแล้วกระสุนเติมไงอะ เอาชิบหายแล้วกระสุนจะหมด รู้ไหมว่าเรามา ไปอีกทางดูดิ เผื่อมีกระสุนครับไป อยากลองบวกเรื่อยๆดูแล้วตอนนี้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทางเอาเอาผิดทางว่ะ ขอโทษ ไอทางนี้ที่เรามานะแล้วก็มาเจอไอพ่อบ้าน พ่อใหญ่ตรงนี้ ไหนวะ แอบดูหน่อยดิ เข้าผิดห้องนี่งานเข้าเลยเนี่ย โอเคถูก มาทางนี้แทนครับ เสียงเหมือนมาเลยว่ะ ปิดประตูล็อก เฮ้ยตกใจหมดเลยครับ แอชลีย์
Bruce, this is Condor One.
ฮัลโหล
Hunnigan here. What's your sit rep?
โอเค
President's daughter, Baby Eagle.
เช็คข้อมูลนะผมของแอช ลีย์เกแฮนนะฮะ
It's likely she's in this village.
ที่เราต้องมาหาตัวนะผม ลูกสาวของประธานาธิบดี
Our intel was correct then. Well done.
Need a location on a nearby lake.
อยู่ในหมู่บ้าน
She may have been taken there.
location อยู่ ในหมู่บ้านนะผม
Copy that. I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
เอาแล้วครับเสียงประตูเสียงเคาะประตูมาอือหือจามอย่างนี้เลยนี่เนี่ย
Gotta go. Talk later.
แค่นี้ก่อนนะมีธุระ โอ้โหหัวเหม่งมาเลย
I'll let myself out.
ต้องหนีสินะหนีสิลีออนนี่หืมเหมือนต้นฉบับเป๊ะนะแต่แค่มันกระโดดให้นะเราไม่ได้กระโดดเอง จริงๆมึงเขวี้ยงขวานมาก็ได้นะแต่ไม่เขวี้ยงนะเดินหนี <laughs> เออก็ดีเหมือนกัน อะไรวะ เออโอเคผมดูปืนหน่อยไป วิ่งต่อไปครับ อย่าหยุดนิ่ง อยากเข้าไปหากระสุนปืนมากนะ แต่ว่าไม่ดีกว่า มันเข้าไม่ได้แล้วแหละ น่าจะเข้าได้ครั้งเดียว หากระสุนปืนตามนี้เอานะ มีกระสุนให้ใช้ เอ้าเมื่อกี้นี่อีกานี่ เออ ไว้จะยิงก็ได้ ยิงได้ยิงก็ได้กระสุนน่ะ เตะเข้าไปได้ เออ นี่ไงได้แล้วกระสุน ได้เท่าไหร่วะ สิบสอง เอ้า ว้าว เหมือนเดิมเลย ประเด็นคือกู reload ยังไงก่อน ฮะ เดี๋ยวนะอ๋อ โอเค โอเค กดเป็นแล้ว reload กด อ่า กดเล็งนะผม แล้วก็กด X นะ X บนจอย Xbox นะ ขอดูหน่อย เสียงใครมันร้องอ้อแออ้อแออยู่เว้ย ไม่อยากไปเลย เออ เป็น demo ไม่อยากรีบนะ เดี๋ยวจะจบไวเอาเตะถังอ่ะ ให้กูอะไรมา gunpowder นะ ออกประตูนี้ เออ จริงอยากได้ ที เอ็ม พี นะ แต่ว่าต้องไปทำตามเงื่อนไขมันนะ ไม่เอาดีกว่า ไป ต่อ ช้าๆ คอยดูนกด้วยนะ ถ้ามีนกมีอีกาอะไรก็ผมจะยิงนะ ซึ่งผมเจอแล้วตัวหนึ่ง ย้อนมืออย่าสั่น มืออย่าสั่น กูจะเอา กูจะเอาของ ได้อะไรเนี่ย โอ้โห เอามาทำไมเนี่ย โคตรมีประโยชน์เลย ลีออน อะไรของมึงเนี่ย โอ้โห เปิดเก๊เลย เอา โอ้โห โชคดีที่แวะมาครับ อ่ะ อะไรของกูเนี่ย คือกด อ๋อ ต้องกดค้าง อ๋อ โอเค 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 กูรู้แล้ว ตรงนี้เจอแน่ๆ มีตีนดุ้นหนึ่งรออยู่นะตรงนี้ มาเลย ตาย กูมองทะลุป่า อย่าหาว่ากูโป อย่าหาว่ากูโป กูไม่ได้ใช้โป แต่กู <laughs> แต่กูยิงทะลุป่าจริงๆ มีอีกวะ วันนี้ เจอแล้ว เจอแล้ว เดี๋ยวแป๊บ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  มามามา โอ้ย อืม ตายดิ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะคอหัก มันจะคอหัก กูรู้มันจะคอหัก ตาย ตายดิ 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 โอเค เมื่อกี้นี้ให้กูสี่นัดนะ ตอนนี้ให้กูแปด มา อยู่ไหน ออกมา อืม ตาย ตายดิ เอามั่วไปหมด มา เตะ เร็ว ยิง นอนไปซะ ปักคอ มีดยังไม่พังนะครับ แต่อยากได้ยามากเลย เพราะเดี๋ยวต้องเข้าหมู่บ้านแล้ว ผมไม่มียาเลยวะ ขยันกดผิดแท้นะกู เออ อือหือ กับดัก โอ้ย บักพากเอ้ย ตรงนี้มีบ้าน นอนออกมา ออกมา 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 อืม มา ตายซะ เฮ้ย อะไรวะ ไปกันพาวเดอร์อีกแล้ว จะให้กูคราฟกระสุนอย่างเดียวเลยแล้วกูไปคราฟกับอะไรอ่ะ ได้กระสุนแล้ว นี่อะไรอ่ะ ระเบิดแฟลช นี่อะไร สมุนไพร กินก่อนเลย เอ้า โถ่เอ้ย วัตถุดิบไม่ครบ บ้าเอ้ย ปัดเฟี้ยงให้กระจายเลย <laughs> เออ เอาไปต่อต่อต่อ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ แหม ขนาด demo เองเล่นช้าขนาดนี้แล้ว ถ้าผมเอาตัวเต็มมาเล่นนิวคิดดูเอาแล้วกันว่า อืม ไม่ต้องพูดถึงตัว อะไรหล่น ฮะ เฮ้ย โอ้โหคน สยองไปดีกว่า อะไรเนี่ย ขยันกดผิดแท้เนาะ คือ cutscene cutscene ตรงนี้ cutscene ติดอะไรอะติด bug เหรอ อุ้ย เผา อื้อหือเผาทั้งเป็นเลย แล้วเข้าไงวะ อือหือเดี๋ยวเราต้องอ้อมต้องอ้อม พอจะไปศึกษาทางมามั่งนะตอนนี้ พยายามไม่ให้ใครเห็นพอ เจอแล้วต้นไม้สีเขียว สมแดกกันเลย อ่ะ โอ เค
I think that was my last one.
ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป ไปทางไหนวะ ไปยังไงไม่ให้มันเห็นดีวะ โคตรลำบากใจเลยตอนเนี้ย โคมีดพังก่อน พังปะวะ ยังไม่พัง ยังไม่พัง เก็บ สมุนไพร กินไม่ได้ มันกินไม่ได้ เบาเลี้ยว โอ้โห ไอชิบ ไอชิบหาย มึงเข้าซะดังเลย มึงเข้าซะไม่กลัวใครได้ยินเลย ชิบหายแล้วไง
Here we go.
อืม หลบไป ไปแล้วเว้ย เฮ้ย หลบไป โอ้โห กูหนีแล้ว กูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่หลบไปหลบไปหลบไม่อยู่หลบไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ขอโทษครับ ขอโทษครับ กูไม่อยู่แล้ว ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอ้โห ขอโทษครับ กูไม่อยู่แล้วครับ ขอโทษครับ กูไม่อยู่แล้วครับ กูไม่อยู่แล้วครับ เข้าบ้านแล้วครับ กูเข้าบ้านแล้วครับ กูจะไปเอาปืน อย่าเป่า กูจะไปเอาปืนลูกซองมาเป่าหัวพวกมึงอะ โอ้ เชด อือหือ เลื่อยมาแล้วครับ
Oh, you gotta be kidding me.
ล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย ล้อเล่นมั้งลีออน รออะไรเราไป
It's my lucky day.
อ่ะนี่วันวันดีจริงวันดีพ่องดิ
Oh, nice.
มา ไปไปไป ไปอยู่แล้วไปอยู่อยู่น้ำหอกแล้วเราไปอยู่ไปอยู่แล้ว ไปอยู่อยู่น้ำหอกแล้วเราแม่งเลื่อยมาโว้ยไปแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วอยู่น้ำหอกแล้วเราโว้ยไปแล้ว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 จดจดจนมุมจนมุมจนมุมไม่จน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 เฮ้ยไม่จนเว้ย วิ่งต่อวิ่งต่อ วิ่งต่อไม่รอแม่งเอ้ยมากัน ชิบหายแล้วมามา เฮ้ยลบ โอ้ยเกือบ มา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  มามารวมกันตรงนี้ อืม มามามามึงเข้ามาเลยมาเข้ามา เออมามากูอยากได้ฉากนี้มา กูอยากได้ฉากนี้มากูอยากได้ฉากนี้แหละมา ไป กูอยากได้ฉากนี้แหละกูอยากได้ฉากนี้แหละไม่มีอะไรหรอก วิ่ง วิ่งวิ่งกูอยากได้ฉากนี้แหละไม่มีอะไรหรอกมา มึงจะปามึงก็ปาไป โอ้หลบ กูไม่อยู่แล้ว หลบไป อยู่ทำไมเอ้า อืมยิงสกัด เฮ้ยโอ้โห reload ทำ reload ทำแมวอะไร วิ่ง วิ่งหนีวิ่งหนีกลับเข้าบ้านเดิม เฮ้ยไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วกลับเข้าบ้านเดิมกลับเข้าบ้านเดิมกลับบ้านเดิมบ้านเดิมบ้านเดิม บ้านเดิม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 เด้บ้านเดิมเด้เออเนี่ยบ้านเดิมบ้านเดิมทางไหนวะโอ้ยเชี่ยขึ้นเลย กลับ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  โอ้ อะไรอ่ะ มึงให้อะไรกูมาแต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหกระสุนเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง จุดจุดจุดหาจุดหาจุดหาจุดจุดจุดหากินกูเลยนี่จุดหากินกูกูจำได้ ได้อะไรวะเฮ้ยเชี่ยฝันฝันบิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลนแล้วกูลนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้กูจะอยู่ทำไมล่ะมึงมาอย่างนี้โอ้โหกูก็อยู่เลยดิโอ้โหกู ทำอย่างกับกูเล่นเป็นล่ะ แล้วรีเมคมาถ้าทำอย่างกับกูเล่นเป็นเลยโอ้ต่างตันชิบหายแล้วไงเออนั่นแหละดีมาก
You gotta be kidding me.
มามา เฮ้ย มา อืม
Give me a break already.
วิ่งสิครับ รออะไร ไป อยู่ทำเชี่ยอะไรเรารู้อยู่ทำ รู้ว่ามันลุมแล้วอยู่ทำเชี่ยอะไรเราไป อยู่ทำเชี่ย วิ่งนี่โอ้โหรู้แล้วลุมแล้วอยู่ทำเชี่ยอะไรเราไปดิโอ้โหมึงมากันไม่หยุดเลยละครังละครัง เออละครังช่วยครับเออ โอเค เฮ้ยละครังดังแล้ว ขอยิงสักทีได้ไหม เอ้ย สุดยอด
La campana.
เออ
Hay que obedecer.
Él nos invoca.
เอาแล้วผมไปกดโดนอะไรเข้าเออ อืมจะดูฉากกันซีนนะครับแหม ขวานตก โอ้โห เอาแค่ demo พอครับโอ้โห
Tememos
แค่นี้ก็รู้สึกกลัว แล้วไม่เอาแล้วพอแล้วอ๋อ
que se
demo ก็พอ เฮ้ย สยองเลยอะ
Al Lord Saddler Todopoderoso.
ซัตเลอร์เรียกนะ อือหือ หันมาซะน่ากลัวเลย โอ้โห เมื่อกี้นี้แพรรี่ไอ้เลื่อยไฟฟ้าได้ ดอกหนึ่งนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ได้ไฮไลท์แล้ว เอาแค่นี้พอครับพูดจริงนะผมเล่น demo ก็พอแล้วผมไม่เอาตัวเต็มครับ อย่างแรกเลยถามว่าทำไมไม่เล่น อย่างแรกคือไม่มี ตังค์สองคือผมไม่ได้ผมฟาร์มไม่เก่งสามคือเล่นยาก
Where's everyone going? Bingo?
ทุกคนดูดิผมบอกแล้วผมหล่นนะผมเล่นเนี่ย Resident Evil สี่ Remake ใครอยากดูไปดูเอานะผมตัวเต็มนะช่องอื่นนะผมไม่เล่นให้ดูนะ ผมไม่ได้เล่นหรอกนะครับ ยี่สิบนาที <laughs> ยี่สิบนาทีอะไรในคิวอ่าฆ่าเจ็ดตัวนะผมไม่ไม่ได้ไม่นับตายเหรอตายสองอ่ะเออผมนับเองก็ได้ตายสองนะครับ โอ้ยได้ของอะไรมาเพิ่มไหมเนี่ย โอเคขอบคุณที่มาเล่นนะผมนะขอบคุณอ่าโอเค ขอบคุณที่ทำให้เล่นด้วย แค่ <laughs> นั้นแหละ โอเคจบไปนะโอเคก็สำหรับ Resident Evil สี่ Remake นะเวอร์ชัน Demo นะผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะผมก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะก็แล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้ ซื้อตัวเต็มมาเล่นให้ดูนะครับเนื่องจากว่า ไม่มีเงินนะผมนะเงินยังไม่พอนะผมถึงเงินพอก็ ซื้อมาก็อาจจะ ไม่ได้เล่นให้ใครดูนะ อาจจะเอามาเล่นคนเดียวนะ หรือไม่ก็ เออเป็นเป็นเพราะผมไม่เก่งเรื่องภาษาด้วยนะ ผมจะให้เอามาแปลในเรื่องให้ฟังก็คงไม่ได้นะ ก็ แล้วก็ไม่เก่งเรื่องฟาร์มด้วย เพราะไปดูช่องอื่นมาเห็นเขามีการฟาร์มอะไรด้วยนะ เพื่ออัพของอะไรพวกนี้นะ ก็ ไม่เป็นจริงๆนะ ต้องขออภัยด้วยนะผมตรงนี้จริงๆนะ ก็ขอเล่นแค่ demo อย่างเดียวพอนะครับ แล้วก็ สาเหตุที่เล่นช้าที่เพิ่งเล่นก็เพราะว่าบน Chikii มันเพิ่งลงนะครับ <laughs> ดูจากข้างจอก็รู้แล้วว่าเขียนว่า Chikii นะ แอปเกม พี ซี นะผมก็ต้อง ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะสำหรับใครที่มาดูกันจนจบนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย เจอกันใหม่ครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วก็ขอโทษที่เอา demo มาเล่นช้าด้วยนะครับ ไปไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ